ครับ สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ วันนี้เราก็มา นำเสนอนะครับ ในช่วงชะโงก DIY เนื่องจากว่าหลอด LED หลอดนี้มันเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็เราเคาะดูแล้วมันมีเสียงดังแก๊ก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 เราจะมาดูกันว่าในส่วนประกอบของภายในของหลอด LED นี้มีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะทำการซ่อมมันให้มันใช้ให้ใช้ได้นะครับ ซึ่งวงจร LED ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เราเข้าไปดูเนาะ อ่า อันนี้นะครับส่วนประกอบก็จะมี อ่าหลอดเกลียวนะครับ หลอดเกลียว อ่าเกลียวแล้วก็ส่วนพลาสติกที่เป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็นี่คือโคมนะครับอ่าเราบิดโคมแป๊บออกมา เนี่ยก็จะออกปุ๊บ ก็จะเห็นแผงนะครับ อ่า อันนี้คือชิปต่างๆ นี่รวมๆกันแล้วทั้งหมดนี่คือชิปรวมกันแล้วคูณออกมาแล้วนะครับ ได้เจ็ดวัตต์นะครับ ซึ่งเขาจะมีสูตร ในการคำนวณนะครับคำนวณว่ามันออกมาเท่าไหร่ แล้วก็ทั้งหมดนี้บวกมันก็จะวิ่งหากันนะครับ เขาจะมีสูตรว่าจะเป็นวงจรขนานหรือวงจรอนุกรมนะครับในในการคำนวณออกมา มันจะมีค่าทั้งหมดนี้คูณออกมาแล้วเป็นเจ็ดวัตต์ เราก็ไม่ต้องไปรู้ในรายละเอียดมาก ถ้าท่านอยากรู้รายละเอียดก็สามารถ search ในวิธีค่าคำนวณได้ ซึ่งชิปพวกนี้ก็ ทั้งหมดนี้ก็จะกินไฟพอๆกันนะครับ ประมาณอ่าหลอดละดูดูแล้วหลอดละวัตต์นะครับ พอคูณออกมาอ่าจะเป็นขนานหรืออนุกรมนะครับ ถ้าต่อแล้ววัตต์นะครับ วัตต์หรือแรงดันเนี่ยมันจะต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรู้ รู้แค่ว่า อ่าค่าพวกนี้มันก็จะมีค่าความต้านทานหรือค่าในการ แรงดันในการใช้ไฟของมันอยู่นะครับ ซึ่งกินไฟไม่ค่อยมากแล้วหลอดพวกนี้จะมีความร้อนในตัวเมื่อมันเปล่งแสงนะครับ การนี้เขาเรียกว่าชิป LED เนาะก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ คราวนี้เราก็มาดูข้างในก็เคาะมันออกมานะครับ นี่ ปึ๊บเราจะเห็นไหมครับ heat sink ก็คือตัวระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้คือแผงเป็นอลูมิเนียม นี่แผงระบายความร้อนนะครับ คราวนี้มาดูไฟมันเปลี่ยนจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟ อ่าไม่กี่โวลต์ได้ยังไงนะครับ เป็นไฟ ดี ซี ได้ยังไง ซึ่งมองดูตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นวงจรนะครับไดโอดสี่ตัวนะครับ แปลงจาก ไฟ เอ ซี กระแสสลับเป็นไฟ ดี ซี นะครับอ่า เป็นไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์เนาะดูลักษณะแล้วก็ก็จะมี capacitor ตัวหนึ่งซึ่งทำหน้าที่จ่ายไฟนะครับให้สม่ำเสมอให้กับหลอด ซึ่งไม่ทำให้หลอดกระพริบนะครับ ส่วนที่จะแปลงไฟหรือบังคับทิศอ่าบังคับบังคับทิศทางไฟจริงๆแล้วก็คือตัวไดโอดนี้นะครับ อ่าผมมานั่งดูปุ๊บอ่าอ่ามามันมามาดูรายละเอียดข้างในปั๊บปรากฏว่าอ้าว เจ้าสายไฟนะครับมันถูกมันมันหลอดตัวนี้มันหลุดไปก็คือเห็นเห็นสายสีแดงใช่ไหมครับมีหลอดเดียวปรากฏว่าอ้าว ขั้วลบหรือขั้วอีกฝั่งหนึ่งของไฟกระแสสลับเนี่ยมันหายไปทำให้ไฟไม่ครบวงจรแล้วหลอดนี้ไม่ติดคราวนี้เราก็จะมาแก้ไขกันว่าเออเราจะทำยังไงกับ เจ้าหลอดนี้ซึ่งส่วนประกอบเห็นหลอดอย่างเงี้ย นะครับหลอดตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับดู คุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับก็ซื้อมาหลอดร้อยกว่าบาทหลอดนี้เนาะซื้อช่วงเซลล์เหมือนกันนะครับ ดูจากลักษณะของค่าตัวความต้านทานที่เขาใช้นะครับก็คือบวกลบนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าความต้านทานค่าความเพี้ยนที่ผิดพลาดนะครับดู resistor หรือตัว R ที่เขาใช้หรือ capacitor ที่เขาใช้นะครับขอบทองนี่ก็คืออ่าหรือไม่อ่า capacitor ตัวนี้คือทั้งสองตัวเนี้ยใช้อุปกรณ์คือเปิดปุ๊บช่างไฟเนี่ยเราจะรู้กันเลยว่าเฮ้ยอันนี้คืออ่าเอานี้สินค้าคุณภาพนะครับดูจากอุปกรณ์ที่เขาใช้หรือแผงปริ้นนะครับสีเขียวสีอะไรนี่เราดูกันออกนะครับ อ่าแล้วก็สังเกตว่าถ้าไฟที่ท่านเลือกใช้เนี่ยจะไปใช้กับโคมไฟซึ่งผมเนี่ยในคอนโดมันจะมีโคมไฟในห้องน้ำแล้วจะมีโคมไฟปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับควรเลือกซื้อหลอดไฟที่มี heat sink ค่อนข้างใหญ่แบบนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะมีตัวระบายอย่างนี้นะครับระบายอากาศ sink มาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าท่านเป็นหลอดภายนอกหรือว่าเป็นหลอดที่เปิดในห้องแอร์อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องตัว heat sink นี้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่มี sink นะ แผ่น ชิปนะครับมันร้อนเมื่อไหร่มันก็จะดันออกมาดันออกมาเพราะเขาติดด้วยลวดบัดกรีขนาดเล็กนิดเดียวไม่ได้อะไรมากนะครับร้อนมากมันก็จะทำลายตัวมันเองก็คือดันตัวมันออกจนหลุดออกจาก หลุดออกจากเบ้าของมันนะครับ พอหลุดออกถ้าเป็นอนุกรมก็ดับทั้งหมดถ้าเป็นขนานก็หลอดใครหลอดมันนะครับก็ไม่ว่ากันอ่า อย่าพูดไปรู้มันเลยมันเป็นรายละเอียดเนาะของช่างไฟแล้วก็ดูแค่ว่าเออมันเสียตรงไหนเราซ่อมตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็คือปรากฏว่าขั้วลบมันเสียเดี๋ยวซึ่งผมจะต้องต่อขั้วลบแล้วก็ให้มันใช้ได้อันนี้เรามาชะโงกแก้ไขนะครับ อ่าแล้วก็ดูส่วนประกอบของหลอด led ซึ่งเป็นหลอดประหยัดไฟนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอุปกรณ์ที่ผมจะเลือกใช้นะครับ จากการที่สังเกตเบื้องต้นแล้วก็คือเบ้าเบ้าอ่า เขาเรียกอะไร เบ้ารองแผ่นปริ้นนะครับ มันหลุด แล้วก็ทำให้ขั้วลบมันหลุด เราก็แค่ทำหน้าที่ต่อขั้วลบนะครับ ที่มันอยู่กับเกลียวตัวนี้คือขั้วลบเนี่ย ให้มันมาเข้ากับขั้วกระแสสลับอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ เราก็ผมก็เลือกโดยใช้นี้ครับ สายตัวนี้เราก็จะบัดกรีหัวท้ายนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือหัวแรงนะครับ หัวแรงนี่หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ ก็จะให้ความร้อนค่อนข้างสูงเนาะ ให้ระวังด้วยนะครับ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำแค่ สามสิบ วัตต์หรือ ห้า วัตต์ก็พอนะ ถ้าท่านมาเล่นร้อยกว่าวัตต์นี้จิ้มแผ่นปริ้นทะลุทะลวงหมดนะครับ ก็ให้ระวังกันด้วย อืม ร้อนหรือยัง ลืมเปิดสวิตช์พี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราครับ เทคนิคในการบัดกรีอย่างคือสายไฟที่ท่านได้มาใหม่ๆนะครับ ท่านต้องทำความสะอาดเนาะ ขูดๆนิดนึงเนี่ย จะทำให้อ่าเนื้อตะกั่วเนี่ยวิ่งเข้ามาในลวดบัดกรีค่อนข้างดีนะครับ แล้วเวลาเราบัดกรีในพื้นที่ที่มันคับแคบมันจะวิ่งเข้าหากันได้ง่ายเนาะ ทำให้เราแบบ ประหยัดเวลานิดนึงนะครับ วันนี้จะตัดสั้นๆเพื่อความปลอดภัยกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ โอเค อีกฝั่งหนึ่งทะลุทะลวงมานี่ ดึงกลับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันเข้าเนื้อเรียบร้อย ไม่ต้องใช้ตะกั่วมาก ไม่ต้องใช้อะไรมาก ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแผงภายในนะครับ ผมใช้วิธีถอดออกมาเลยดีกว่านะครับ แล้วค่อยต่อเข้าไปใหม่ อันนี้ก็คือสีดำนี่ก็คือขั้วบวกนะครับ ออกมาบวก สีขาวนี่ก็คือขั้วลบนะครับ แล้วก็นี่คืออ่าไดโอดนะครับ แปลงกระแสสลับกระแสไฟกระแสสลับไฟ เอ ซี to ดี ซี นะครับ แล้วก็จะมี capacitor ซึ่งคล่อมนะครับ ให้ไฟจาก เอ ซี กลายมาเป็น ดี ซี นะครับ แล้วก็จะมี capacitor อีกตัวหนึ่งนะครับ คล่อมอีกทีให้ไฟละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะกำหนดแรงดันออกเลยว่าจะให้ไฟออกกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวนี้มันมีชิปแบบ มาตรฐานแล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง ใช้ R เนี่ยคล่อมบังคับไฟให้ลงมาเลยโดยไม่ต้องใช้ หม้อแปลงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ที่จะมันจะทำให้มันเทอะทะแล้วก็มีราคาสูงเดี๋ยวนี้มันทำแบบเนี้ยวงจรแบบนี้มาเนี่ยให้ราคาแบบถูกมากนะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยจะสลับยังไงก็ได้นะครับ ใช้ได้หมด ครับ แต่ถ้า ฝั่งเนี้ยต้องต้องต่อให้ให้ถูกขั้วเนาะ มันถึงจะเป็นไฟ เอ ซี ดี ซี คราวนี้เราก็จะมาจัดการกับไอ้ตัวข้างในสักที ว่ามันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตต่อขั้วบวกขั้วลบ ติดเรียบร้อย ใช้ความรู้บวกจินตนาการนิดหน่อยอ่าจบ คราวนี้เราก็มาใส่ อ่า ขั้วบวกขั้วลบได้เลย โอเค ติดเรียบร้อย จินตนาการบวกกับความรู้ครับ ไปได้ไกล บัตรคีย์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดันเข้าไปเลย กดเข้าไป ยังไงก็ได้อะขอให้เข้าไปแล้วกัน เพราะสายเราเป็นสายฉนวนละ อืม เสร็จดันเข้าไปเสร็จปั๊บ เราก็ ใช้ตัวนี้ล็อก อ่า แน่นละ อ่า มีก็แก๊กก็แก๊ก เสร็จแล้วเราก็ดันเก็บงานเข้าไปนะครับ อ่า ตะกี้ก็แก๊กเศษตะกั่ว อันนี้ก็ล็อก เข้ามา อ่า เรียบร้อยแน่น ขันดู อ่า ใจเย็นๆครับ ไม่เกินความสามารถ คราวนี้ก็ ทดสอบดูสว่างไม่สว่าง เดี๋ยวรู้กัน อืม เรียบร้อย อ่า ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ CHANGOK TOUR ONLINE นะครับ ซ่อม ไฟ LED นะครับ แล้วก็ดูส่วนประกอบของไฟ LED ซึ่งเป็นแบบแบบประเภท ขั้วนะครับ เป็นแบบประเภทขั้วหลอด อ่า โอเค ชะโงก DIY ปล่อยวางให้เป็นครับ อ่า ปล่อยไม่เป็นมันเป็นทุกข์ครับ
ระวังเกงเปียก เปียก เดี๋ยวจะขึ้นรถแล้ว